เคาทู ชื่อรอง จ้งคัง เกิดปี ค.ศ. 170 เป็นชาวอำเภอเฉียว เมืองเฉียว เชื่อว่าเป็นคนบ้านเดียวกับโจโฉ เฉินโซ่วบรรยายลักษณะของเคาทูว่า รูปร่างสูง 8 เซียะ วงแขนใหญ่โต มีพละกำลังมหาศาล และมีความเก่งกล้าเหนือคนทั่วไป เมื่อวัยหนุ่ม หมู่บ้านของเคาทูโดนพวกโจรผ้าเหลืองเข้าปล้นชิง ดังนั้นเขาและครอบครัวจึงรวบรวมคนหนุ่มฉกรรจ์ได้ราว 1,000 คน ก่อตั้งเป็นกองกำลังชาวบ้านป้องกันการรุกรานของโจรผ้าเหลือง เวลานั้นหมู่บ้านของเคาทูโดนรุกรานจากกลุ่มโจรผ้าเหลืองแถบเมืองยีหลำ ซึ่งมีกำลังพลราว 10,000 คน เคาทูรู้ดีว่าฝ่ายตนมีกำลังคนน้อยกว่ามาก ยากจะต้านทานได้ เคาทูและพรรคพวกจึงรวมพลังกันสู้ตาย หลังจากการศึกดำเนินไปอย่างรุนแรง พวกเคาทูได้ใช้ลูกเกาทัณฑ์จนหมด ดังนั้นเคาทูจึงใช้ก้อนหินศิลาขว้างแทนเป็นอาวุธ ด้วยการสร้างเชิงเทียนเป็นแนวป้องกันรอบหมู่บ้านทั้งสี่ทิศ พวกโจรจึงไม่กล้าบุกเข้าใกล้กำแพงที่ล้อมรอบหมู่บ้าน แต่จากนั้นเสบียงของชาวบ้านก็เริ่มหมด เคาทูแสร้งขอเจรจาหย่าศึกโดยใช้วัวแลกกับเสบียงอาหาร เขารอจนกระทั่งพวกโจรจูงวัวกลับก็ส่งสัญญาณให้พวกวัววิ่งกลับมา ส่วนเคาทูก็วิ่งออกมาหน้าสนามรบ แล้วใช้มือข้างเดียวฉุดหางวัวให้วิ่งต่อไปอีก100 ก้าว พวกโจรเห็นเช่นนั้นก็พากันหวาดกลัวอย่างมาก จึงไม่กล้าเข้ามารุกรานอีก จากวีรกรรมครั้งนี้ส่งผลให้ชื่อเสียงของเคาทูโด่งดังไปทั่วสี่หัวเมืองแถบห้วยหลำ เป็นที่ครั่นคร้ามเกรงขามของพวกโจรอย่างมาก ต่อมาเมื่อโจโฉเดินทางมาแถบห้วยหลำ เคาทูและพรรคพวกก็ได้เข้ามาขอสวามิภักดิ์ด้วย เมื่อโจโฉเห็นเคาทูแล้วก็กล่าวว่า นี่คือฟ่านไขว่ของข้า จากนั้นเคาทูก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าราชองครักษ์ ตู้เหว่ย และเป็นผู้คุมกำลังรักษาพระนคร ซุ่ยเว่ย เหล่าทหารทั้งหลายได้เห็นความกล้าหาญของเคาทูแล้วก็พากันยกย่องให้เป็นนายทหารเสือ หูสื่อ เชื่อว่าตำแหน่งองครักษ์ของเคาทูในตอนแรกนั้นเป็นรองเตียนอุยซึ่งเข้ามารับใช้โจโฉก่อน